สวัสดีค่ะทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training นะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะกับประเด็นปัญหาบัญชีภาษีที่ผู้ประกอบการควรทราบค่ะ กับ อี พี นี้นะคะแนนอยากจะมาพูดคุยกันเน้นไปเรื่องของบัญชีแล้วกันนะคะ เราไม่ได้คุยกันในเรื่องของบัญชีมานานแล้วค่ะทุกท่านสำหรับ อี พี นี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันก็คือ เรื่องของผังบัญชีนั่นเองค่ะผังบัญชีนี้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เป็นจุดตั้งต้นจุดสตาร์ทเลยของการที่เราอยากจะทราบเรื่องเกี่ยวกับบัญชี และเป็นพื้นฐานสำหรับการอ่านงบการเงินด้วยนะคะทุกท่านสำหรับ อี พี นี้แนนจะมาอธิบายว่าผังบัญชีนั้นคืออะไรเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ผังบัญชีนั้นนะคะ ในโลกของบัญชีนั้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขาจะถูก grouping นะคะ อยู่เป็นหมวดหมวด ซึ่งเจ้าหมวดหมวดนั้นค่ะ เขาจะเรียกว่าผังบัญชี ผังบัญชีนั้นนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกันค่ะ หากเราอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับบัญชี ทุกท่านจะต้องทราบก่อนว่าผังบัญชีแต่ละประเภทใน ห้า หมวดนั้นคืออะไรนะคะ เรามาเริ่มกันที่หมวดแรกเลยค่ะ อันที่หนึ่ง สินทรัพย์ค่ะสินทรัพย์ก็คือทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เป็นของของเรานะคะ โลกของบัญชีจะเรียกว่าสินทรัพย์ ได้แก่อะไรบ้าง อย่างเช่น เงินสด เงินฝากธนาคาร รถ สินค้าคงเหลือ อาคารสำนักงานแบบนี้เป็นต้นค่ะ จะถูกเรียกว่าสินทรัพย์ทางบัญชีค่ะทุกท่าน อันที่สองนะคะ หนี้สินค่ะ หนี้สินตัวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ คำนิยามตรงตามตัวเลยก็คือหนี้สินทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภาระที่เราจะต้องจ่ายในอนาคตนั่นเอง ที่เห็นชัดๆเลยอย่างเช่นเงินกู้นั่นเองนะคะทุกท่าน หมวดที่สามนะคะคือทุนค่ะ ทุนทางบัญชีตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นทุนที่เกิดจากการจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเท่านั้นนะคะทุกท่าน อย่างเช่น เรานำเงินไปจดทะเบียนเปิดบริษัท จะเป็นทุนที่ตรงกับหนังสือรับรองและบอจห้าของบริษัทของเราค่ะ จะต้องเป็นทุนที่จดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า และตรงกับบอจห้าหรือสำเนารายชื่อผู้ถือหุ้นเท่านั้นค่ะ ต่อไปหมวดที่สี่นะคะ รายได้ ตรงนี้ง่ายๆ ตรงตามตัวคือรายได้ต่างๆ รายได้จากการขาย รายได้จากการให้บริการ ดอกเบี้ยรับเป็นต้นค่ะ และหมวดสุดท้ายคือหมวดที่ห้านะคะ ตรงนี้คือค่าใช้จ่ายค่ะ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันค่ะ คือค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่บริษัทของเราได้จ่ายออกไป อย่างเช่น เงินเดือน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ ค่าทำความสะอาด สวัสดิการพนักงาน ค่าน้ำมันแบบนี้เป็นต้นค่ะทุกท่าน ตอนนี้นะคะทุกท่านก็คงจะเข้าใจแล้วว่าผังบัญชีคืออะไร เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ ผังบัญชีนะคะก็คือหมวดหมู่ที่เกิดขึ้นเป็น transaction ต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำธุรกิจในโลกของบัญชีนั้นจะถูก grouping อยู่เป็น ห้า หมวดด้วยกัน เจ้า ห้า หมวดนี้เรียกว่าผังบัญชี มีอะไรบ้างมาสรุปกันอีกครั้งนะคะ ได้แก่สินทรัพย์ หนี้สิน ทุน รายได้ และค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะทุกท่าน สินทรัพย์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของของเราอย่างเช่น รถเงินสดอาคารนะคะ อันที่สองหนี้สินคือภาระหนี้ที่เราจะต้องจ่าย อย่างเช่น เงินกู้เจ้าหนี้การค้านะคะ อันที่สามทุน ทุนคือเงินทุนที่เรานำไปจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ซึ่งจะตรงกับบอจห้าหรือสำเนารายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทนั่นเอง สี่ รายได้ และหมวดสุดท้ายหมวดที่ห้าคือค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะทุกท่าน สำหรับ อี พี นี้แนนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ